โอ้ยกูงงอะไรพูดอะไรไม่ได้มีเป็นอรรถเป็นธรรมเลยไม่ได้มีอะไรเป็นเหตุเป็นผลสักอย่างไม่ได้มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายมาตั้งคำถามกูอยู่ได้ศีลแปดมีอะไรบ้างพูดภาษาบาลีออกมาเลยท่องให้ฟังหน่อยทำไมกูต้องท่องให้ฟังไล่กูมานั่งท่องบาลีปานาติปาตาเวรมณีอทินนาทานาเวรมณีเนี่ยทำไมกูท่องไม่ได้อุจจาสยนมหาสยนาเวรมณีข้อสุดท้ายกูท่องได้หมดทำไมกูจะท่องไม่ได้กูท่องยังได้ศีลสิบนู่นน่ะ
ภายหลังจากที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมได้ไปนั่งพูดคุยในรายการโหนกระแส โดยมีการโต้เถียงกันกับพระสันติ ขณะที่ในช่วงหนึ่งพระสันติได้ถามอาจารย์เบียร์ว่าถือศีลอะไร ทางอาจารย์เบียร์ก็ตอบว่าถือศีลแปดครับ พระสันติจึงบอกให้อาจารย์เบียร์ท่องให้ฟัง โดยเป็นภาษาบาลี แต่ทางอาจารย์เบียร์บอกว่ามันยาวและนาน จะทำให้เสียเวลารายการได้ ก่อนจะท่องศีลแปดที่แปลเป็นภาษาไทยให้ฟังแต่พระสันติก็ไม่ยอม ยังพยายามให้ท่องภาษาบาลี ต่อมาหลังจบรายการ อาจารย์เบียร์ได้ไลฟ์สดพูดถึงกรณีดังกล่าว โดยในคลิปอาจารย์เบียร์กล่าวว่า ไม่ได้มีเงื่อนต้นเงื่อนปลาย พระมหาวัฒนาพูดเป็นธรรม ถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระมหาวัฒนาพระอาจารย์สมบูรณ์ พูดเป็นธรรมมาก อีกอันนึงพูดอะไรก็ไม่รู้ พูดไปเรื่อยเปื่อยมาตั้งคำถามอยู่ได้ ศีลแปดมีอะไรบ้าง พูดภาษาบาลีออกมาเลยพูดให้ฟังหน่อย ทำไมต้องท่องให้ฟัง ท่องทำไม เหมือนคนครูบอกให้เด็กนักเรียนท่องสูตรคูณให้ฟัง เพื่ออะไรจะให้ท่องเพื่ออะไร ไม่ได้มีประโยชน์อะไร สุดท้ายก็ต้องท่อง แต่ไม่ได้ท่องเป็นภาษาบาลี ท่องเป็นภาษาไทย เพราะอะไรรู้ไหม คนอื่นจะได้ฟังเข้าใจด้วย อาจารย์ท่องบาลีจะมีประโยชน์อะไร คนอื่นฟังไม่รู้เรื่อง ทำไมตนจะไม่รู้ ศีลแปดมีอะไรบ้าง ก่อนที่ทางอาจารย์เบียร์จะท่องศีลแปดเป็นภาษาบาลีให้ฟัง พร้อมกล่าวอีกว่า ตนท่องได้หมดทำไมจะท่องไม่ได้